เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนหน้าตาดีสมเป็นนายโรง ท้าวนารีวรคณารักษ์ ประวัติเจ้าจอมแจ่ม ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ซึ่งท้าวนารีวรคณารักษ์ หรือแจ่มไกลฤกษ์นี้ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2399 เป็นบุตรคนที่ 4 ของพระยาศรีสิงหเทพ หรือทัดไกลฤกษ์ กับคุณหญิงเอม คุณหญิงเอมได้ถึงแก่กรรม ตั้งแต่ท้าวนารีวรคณารักษ์ยังเยาว์วัยนัก คุณหญิงจับซึ่งเป็นภรรยาของพระยามหาอมาตย์หรือชื่นกัลยาณมิตร จึงได้รับไปเลี้ยงดู จนอายุได้ 12 ปี จึงได้เข้าถวายตัวในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ซึ่งในเวลาที่ได้ถวายตัวนี้ ท้าวนารีวรคณารักษ์ได้เล่าเอาไว้ตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นั่งขึ้นทอดพระเนตรหน้าตา แล้วดำรัสว่า หน้าตาดีสมเป็นนายโรง ให้ฝึกไว้เป็นท้าวดาหาละครหลวงรุ่นเล็ก เป็นอันได้ฝึกจริง จนรำเพลงช้าเพลงเร็วได้ แต่ไม่ทันจะได้ออกโรง แต่นี้ก็กลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้ท้าวนารีวรคณารักษ์ได้มีความสามารถในการอำนวยการละครต่อมาในชั้นหลังด้วย และต่อมาในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ท้าวนารีวรคณารักษ์ได้เข้ารับราชการเป็นเจ้าจอมอยู่งาน ได้พระราชทานหีบหมากกะไหล่ทองเป็นเกียรติยศ ต่อมาในชั้นหลังจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระพี่เลี้ยงในสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริราชกกุธภัณฑ์ ครั้นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นั้นได้เสด็จสิ้นพระชนม์เสียแล้ว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระพี่เลี้ยงในสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมา ต่อมาจึงได้รับพระราชทานเบี้ยหวัดถึงปีละ 200 บาท และเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมาประชวร จึงได้เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับที่เกาะสีชัง ท้าวนารีวรคณารักษ์ก็ได้ตามเสด็จไปปฏิบัติรักษาจนหายประชวร และนอกจากนี้ท้าวนารีวรคณารักษ์ยังเคยได้ตามเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ไปประพาสหัวเมืองและมณฑลต่างๆอีกหลายครั้ง และยังได้ตามเสด็จถึงเมืองสิงคโปร์และชวาถึง2คราว จนเมื่อครั้งที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมา ได้เสด็จออกไปทรงศึกษาวิชาการณประเทศยุโรป เมื่อปีพุทธศักราช 2448 ท้าวนารีวรคณารักษ์จึงได้กราบถวายบังคมลาออกไปอยู่บ้านไม่ได้เข้ารับราชการในระหว่างนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ได้ทรงพระราชปรารภถึงข้าราชการฝ่ายในที่ได้รับพระราชทานเบี้ยหวัดแต่ได้กราบถวายบังคมลาไปอยู่บ้านมีจำนวนมากนักจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรวจสอบบัญชีแล้วทรงตัดรอนเสียหลายคนแต่ท้าวนารีวรคณารักษ์ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเบี้ยหวัดอยู่ตามเดิมครั้นต่อมาเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมาได้เสด็จกลับจากยุโรปแล้วท้าวนารีวรคณารักษ์ก็ได้กลับเข้าไปปฏิบัติรักษาประจำวังและคงได้รับพระราชทานเบี้ยหวัดประจำปีมาตลอดรัชสมัยของรัชกาลที่5จนต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2454 ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 6 นั้นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเลือกเป็นท้าวนางประจำพระราชสำนักในสมเด็จพระพันปีหลวงและได้รับพระราชทานสัญญาบัตรเป็นท้าวนารีวรคณารักษ์ได้รับพระราชทานเบี้ยหวัดถึงปีละ10 ชั่งและยังได้รับพระราชทานหีบหมากทองคำกระโถนขันล้างหน้ากล่องที่มีตราจปรเป็นเกียรติยศ นับตั้งแต่นั้นท้าวนารีวรคณารักษ์ก็ได้เข้ารับราชการและตามเสด็จสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถตลอดมาจนพระองค์เสด็จสวรรคต และสุดท้ายนี้ท้าวนารีวรคณารักษ์เป็นผู้มีอุปนิสัยเป็นสุภาพสตรีมีจิตโอบอ้อมอารีในบรรดาญาติมิตรมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาโดยมั่นคงเจ้านายชั้นพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระเมตตาเป็นอันมากจนเมื่อเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2466 ท้าวนารีวรคณารักษ์ได้จับป่วยกระสอบกระแสอยู่หลายเดือนจนถึงเดือนสิงหาคมปีนั้นก็อาการทรุดหนักลงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยารามราคบไปเยี่ยมอาการเป็นครั้งคราวนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งส่วนสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนครราชสีมานั้นได้ทรงเป็นพระธุระในการรักษาพยาบาลทุกอย่างแต่อาการก็หาคลายไม่จนเมื่อเวลา 5:30 น.ก่อนเที่ยงท้าวนารีวรคณารักษ์ก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมลงสิริรวมอายุได้ 68 ปีได้รับพระราชทานโกศโถเป็นเกียรติยศถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2466 นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณครับ